นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลักการทำงานของเทอร์โบชาร์เจอร์คืออะไร ทางทีมงาน Car of Know ของเราจะพาไปดูกันครับ หลักการทำงานของเทอร์โบชาร์เจอร์ เทอร์โบชาร์เจอร์นั้น เป็นระบบกลไกที่ใช้หลักการกลศาสตร์ในการทำงาน โดยมีแกนใบพัดอยู่หนึ่งแกน ที่มีใบพัดติดอยู่ด้านปลายสองด้าน โดยด้านหนึ่งถูกเรียกว่าเทอร์โบไบเป็นใบพัดที่คอยรับลมไอเสีย และแกนอีกด้านเรียกว่าคอมเพรสเซอร์จะเป็นใบพัดที่ทำหน้าที่อัดไอดีเข้าสู่ห้องจุดระเบิด โดยทั้งสองใบพัดจะทำงานด้วยการหมุนไปพร้อมกัน ตัวเทอร์โบจะถูกติดตั้งให้รับไอเสียที่มาจากห้องจุดระเบิด เมื่อไอเสียวิ่งผ่านตัวใบพัดเทอร์ไบตัวแกนที่เชื่อมกันอยู่ตรงกลางก็จะหมุนใบพัดคอมเพรสเซอร์ให้ทำงานด้วย โดยคอมเพรสเซอร์จะดูดอากาศไอดีจากภายนอก ส่งเข้าสู่ห้องจุดระเบิด เมื่อห้องจุดระเบิดมีอากาศหรือออกซิเจนที่ช่วยเผาไหม้มากกว่าเดิม ตัวสมองกล ก็จะจ่ายเชื้อเพลิงในแต่ละรอบการจุดระเบิดได้มากขึ้น พลังงานจึงมีมากขึ้นนั่นเอง เทอร์โบชาร์เจอร์มีหลายแบบ ระบบอัดอากาศหรือเทอร์โบ ในสมัยก่อนก็จะมีรูปแบบเดียวกันนั่นก็คือใบพัดแบบคงที่ หมายถึง ความสามารถในการรับลม เพื่อหมุนกังหันของเทอร์โบไบนั้นจะมีค่าเดียว เช่นถ้ามีกังหันให้เริ่มหมุนทำงานที่ 1,000 รอบต่อนาที ก็จะเป็นค่านี้ตลอดการทำงาน ซึ่งหมายความว่าถ้ารอบต่ำกว่านี้เทอร์โบก็จะยังไม่หมุน เครื่องยนต์ก็จะไม่สามารถเพิ่มกำลังให้มากกว่าเดิมได้นั่นเอง จึงทำให้เครื่องยนต์เกิดอาการที่เรียกว่ารอรอบ เพราะถ้ารอบยังไม่ถึงที่กำหนด แรงม้าก็จะไม่มากเท่าที่ต้องการ แต่ถ้าจะตั้งค่าเทอร์โบไบให้หมุนตั้งแต่เริ่มแรกในรอบต่ำ เมื่อถึงรอบสูง เทอร์โบไบจะเป็นตัวที่ระบายไอเสียได้ไม่ทันการทำงาน ก็จะทำให้กำลังตกไปช่วงรอบสูงนั่นเอง ปัจจุบันเพื่อแก้ไขหาการรอรอบ จึงได้มีการคิดค้นระบบเทอร์โบแปรผัน ซึ่งแต่ละค่ายรถยนต์ก็จะเรียกระบบนี้ที่แตกต่างกันไป ทั้ง VGS Turbo VG Turbo VNT Turbo เป็นต้น หลักการทำงานก็คือจะมีชิ้นส่วนที่เรียกว่าครีบ ที่จะเป็นคอยบังคับทิศทางลม ให้เป่าตัวใบพัดเทอร์ไบน์ตัวครีบจะปรับองศาได้ ด้วยระบบกลไกไฟฟ้า โดยในรอบต่ำ ครีบจะหันตัวเข้าบีบลมให้ผ่านช่องเล็กๆ เพื่อให้ใบพัดเทอร์ไบน์สามารถทำงานได้ในรอบต่ำ ทำให้แกนสามารถไปหมุนในคอมเพรสเซอร์อัดอากาศเข้าห้องจุดระเบิด แต่ถ้ารอบเริ่มสูงเมื่อไหร่ ระบบกลไกไฟฟ้าจะปรับตัวครีบทำให้กว้างขึ้น เพื่อให้ลมผ่านใบพัดตัวใบพัดเทอร์ไบน์ได้โดยตรงมากกว่าเดิม อากาศสามารถผ่านตัวใบพัดได้มากขึ้น เพื่อให้การทำงานอากาศและระบายไอเสียสมดุลทั้งขาเข้าและขาออกนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่เทอร์โบระบบแปรผันนี้ นิยมใส่มาเป็นระบบมาตรฐานในเครื่องยนต์ดีเซลบนรถกระบะหรือ VVP เกือบทั้งหมดแล้ว ข้อเสียของเทอร์โบแปรผันก็คือ มีค่าตัวที่สูงกว่า และการดูแลรักษายุ่งยากกว่าแบบเดิมพอสมควร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ